อันว่าความเหลื่อมล้ำทำให้คนนั่นแตกต่าง บางก็รวยลื่นล้นบางคนนั่นก็อดกิน เรื่องทรัพย์สินของคนนั่นบ่ทอกันมันแสนห่วง บางคนค่อยรับจ้างหวังได้แต่ค่าแฮง เอาแรงงานเขาแลกแปลกใจให้คิดเบิง ให้คิดถึงว่าคนนั่นมันผิดแปลกแตกต่างกัน ความสำคัญของคนนั่นมันเป็นหยังสั่งมาต่าง ผู้ลังคนบ่เฮ็ดเวียกเงินกินใช้ผัดแฮงหลาย คนเฮาคือกันด้วยการเกิดแต่ว่าวิถีชีวิตผัดแตกต่างกัน ทำงานหนักแต่ขัดสนแต่ว่าบางคนทำงานเบาผัดรวยเอารวยเอา ถ้าสังคมห่างสั้นมันก็คงบ่เป็นสุข บางคนทุกข์ขอขอดบ่มีฮอดข้าวสิกิน เรื่องทรัพย์สินเครื่องใช้บ่มีหลายก็ขายฝาก ย้อนอึดอยากปากท้องคอยถ่าลัดซอยเหลือ บางคนบ่เอื้อเฟื้อเหลือกินทรัพย์สินมาก ความเป็นอยู่บ่ลำบากเงินใช้ก็พองหลาย ตาอยากอายขายหน้าเว้ามาเป็นตะเงิด บางคนอึดข้าวใส่ท้องบางคนนั่นบ่อึดกิน ความเหลื่อมล้ำถ้ามีอยู่ในสังคมใดก็ย่อมบ่พอดีบ่มีความเป็นธรรมก็ว่าได้มีคำถามอยากสิเว้าให้หมู่เฮาลองคิดเบิงให้คิดถึงความลำบากพี่น้องเกษตรกร เมื่อตื่นนอนยามมื้อเช้าเฮ็ดงานจนว่าค่ำทำงานหนักเบิดมือมือด้านก็พองกัน ความขยันมีพร้อมอดทนจนว่าเมื่อยทำงานไปเรื่องเรื่อยรายได้แทบบ่มี เรื่องศักดิ์ศรีว่านั่นคือกันเรื่องมนุษย์ จุดแตกต่างว่านั่นรายได้ที่ต่างกัน ศักดิ์ศรีของคนก็คือความเป็นมนุษย์ แต่เป็นหยังกันใช้ชีวิตถึงมีความแตกต่างกันอันนี้ก็น่าคิด ลองทบทวนเบิ่งบางบางเหตุผลให้คนคิดยามวิกฤตเข้ามาใกล้ให้เฮานั่นได้หินตอง มองปัญหาให้รอบด้านการทำงานบ่เทียมท้ออยากสิขอให้เปรียบเทียบเรื่องรายได้มันต่างกัน บางผู้คนนั่นเป็นเศรษฐีรายได้หลายลื่นพวกหมู่ความเป็นอยู่ฟุ้งเฟ้อความเวียกบ่เฮ็ดหยังผู้ลังคนทุกข์ยากขยันหลายผัดแห่งทุกข์หาความสุขบ่มีได้กินใช้ก็บ่พอเป็นหยังคนรวยจังรวยขึ้นคนจนมีแต่จนลง สภาพแบบนี้ความเหลื่อมล้ำจะมีสูงขึ้นนั่นเอง ที่เอามาจาเว้าย้อนคนเฮาบ่ได้คิดใช้ชีวิตแต่ละมื้อบ่มีใดให้ทบทวนเลยอยากชวนพี่น้องลองสังห้อมถ้าซ่อมเบิงอีกบ่เหิงบ่ซาสังคมโลกสิเปลี่ยนไปถ้าแม่นไผเอาเปรียบกินหลายให้ลื่นหมู่ความเป็นอยู่มักลื่นหน้ามีแต่ขานบ่สร้างสรรค์ คงมีวันต่ำต้อยถอยหลังยังต้องเสื่อมปลดปล่อยความเหลื่อมล้ำเสมอภาคแบบทอเทียมซะแล้วพี่น้องเฮาเอ่ยมื้อนี้สิเว้าถึงความเหลื่อมล้ำรวยกระจุกจนกระจาย ความเหลื่อมล้ำนี่ก็คือสังคมที่บ่มีความเท่าเทียมกัน ถ้าสังคมเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจก็มักมีความห่างหรือว่ามีความแตกต่างในเรื่องของการมีรายได้อย่างเช่นในสังคมที่มีคนรวยหลายๆคนจนกับจนแบบสุดๆอยู่คือกันยิ่งมีความเหลื่อมล้ำสูงรายได้ของคนก็มีความแตกต่างกันถ้าเฮามองในแง่ของสังคมก็สิมีความแตกต่างในเรื่องของตำแหน่งทางสังคมหรือความเป็นอยู่ที่มีความแตกต่างกันอย่างเช่นมีการแยกชนชั้นเฮาเบิ่งจากการวางตัวของคนในสังคม อาจสิมีผู้ดียาจกหรือว่าขอทาน หรือมีนายมีทาสรับใช้หรือว่าแรง หรือว่านายทุนกับลูกหนี้นายจ้างกับลูกจ้าง ที่บ่มีความเมตตาธรรมก็ถือว่ามีความเหลื่อมล้ำอยู่คือกัน หัวหน้ากับลูกน้องที่อยู่นำกันแบบกดขี่ก็ถือว่ามีความเหลื่อมล้ำทางสังคม การเข้าถึงโอกาสทางด้านการศึกษาที่บ่เท่าเทียมกันอย่างเช่น ขาดโอกาสเพราะว่าบ่มีทุนในการเรียนต่อหรือว่าบ่มีค่าเทอม แต่ลางคนมีทุนเรียนต่อเรียนจบแล้วบ่มีงานทำตกงาน นี่คือหยังนี่ก็คือความเหลื่อมล้ำของสังคมทางด้านการศึกษา การเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพ อาจสิป่วยโดยโรคเดียวกัน แต่ว่าการรับบริการแตกต่างกันเพราะกำลังซื้อบริการบ่เท่ากัน การมีสิทธิ์เบิกค่าเทอมเบิกค่ารักษาพยาบาลอาจสิมีความแตกต่างกันทางสังคม หรืออาชีพแต่ละอาชีพก็มีความแตกต่างกัน หันมาเบิ่งความเหลื่อมล้ำทางการเมืองกันเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ อย่างเช่นคนเฮาขาดโอกาสการเข้าถึงนโยบาย หรือทรัพยากรของคนก็มีความแตกต่างกัน ความเป็นอยู่ของคนในเมืองกับคนชนบทบ้านนอกเฮาอาจสิได้รับสวัสดิการแห่งรัฐต่างกัน หรือการเข้าถึงงบประมาณแผ่นดินที่บ่เท่าเทียมกัน อย่างเช่นนักการเมืองก็มีโอกาสหลายกว่าประชาชนโดยทั่วๆไป ความเหลื่อมล้ำทางด้านอื่นๆก็มีอย่างเช่น การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของแผ่นดินอย่างเช่นดินน้ำป่าภูเขาทะเล บางคนอาจสิมีสิทธิ์ครอบครองหลายกว่าอีกบางคน อย่างเช่นคนรวยและคนจนที่มีความเหลื่อมล้ำกันในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านี้เป็นต้น ให้เฮามาลองคิดเบิ่งว่าถ้าสังคมใดที่มีความเหลื่อมล้ำผู้คนก็สิบ่มีความสุขสังคมก็บ่น่าอยู่ ผู้คนเล็กคนน้อยขยันอดทนทำงานหนักแต่รายได้น้อย ต่างจากคนรวยยิ่งรวยยิ่งมีโอกาส และมีรายได้มาได้ง่ายๆต่างจากคนจน เป็นหยังคนในสังคมอยากเป็นจังซี่ลองพากันคิดเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็ขอฝากให้คิดร่วมกันเบิ่งเนาะค่ะว่าเฮ็ดจังไดสังคมเฮาเนี่ยสิลดช่องว่างในส่วนนี้ได้บ่ว่าสิเป็นในด้านของเศรษฐกิจระหว่างคนรวยกับคนจน ในด้านสังคมระหว่างคนชั้นสูงคนชั้นกลางและคนชั้นล่างสิเฮ็ดจังไดการใช้ชีวิตจังสิบ่มีความแตกต่างกันเกินไป มาเบิ่งทางด้านการเมืองก็คือการระหว่างผู้มีอำนาจกับผู้ถูกปกครอง ต้องมีการกระจายอำนาจอย่างเด็ดขาดหลายขึ้น และอีกเรื่องนึงที่สำคัญบ่น้อยที่อยากสิฝากเอาไว้ในมื้อนี้ก็คือเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐที่สิต้องกระจายอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันมื้อใดสิเป็นจริงก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเพียงบางส่วนที่มีความเหลื่อมล้ำของสังคมที่นำมาเล่าสู่ให้กันฟังในมื้อนี้ที่มีคนรวยรวยแบบกระจุกคนจนจนแบบกระจาย ในบ้านเมืองของเฮาเป็นจังซั่นบ่ลองพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะสร้างวิถีชีวิตของเฮาให้มีความสุขสังคมเฮาก็สิเป็นตาน่าอยู่ซอยกันคิดซอยกันออกแบบเนาะค่ะว่าสังคมที่เฮาอยู่น่ะเฮ็ดจังไดจังสิบ่มีความเหลื่อมล้ำกันตราบใดแต่คนในสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำกัน คุณค่าของความเป็นคนหรือว่าความเป็นมนุษย์ก็สิบ่มีความเท่าเทียมกันเฮาอยู่ในสังคมก็สิอยู่ยากคือกันแม่นแท้ชนชั้นล่างฉะนั้นถ้าอยากให้คนเฮามีความสุขและสังคมน่าอยู่สังคมนั้นต้องบ่มีความเหลื่อมล้ำกันเด็ดขาดเอาละค่ะมื้อนี้ฝากข้อคิดเอาไว้ส่ำนี้กันก่อนเนาะค่ะขอให้สุขุสุขคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบ่มีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นในสังคมที่เฮาอยู่ให้ฮักแพงแบ่งปันสามัคคีกันไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ